สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนนินแฟนผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับ สกู๊ปข่าวของซิตี้วันนี้ครับ เป็นเรื่องชัยชนะที่น่าประทับใจของสิงโตหนุ่ม สะท้อนให้เห็นถึงอะคาเดมี่อันรุ่งโรจน์ของเรือใบสีฟ้า ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของช่อง DEER ETIHAD กับพักยก 24 ที่นี่ครบจบทุกความมันเหมาะสำหรับสายบู๊สายไฟเตอร์ ใครต้องการแนวทางใหม่ๆ สามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับกับ @PK24 แมนเชสเตอร์ซิตี้มีผู้เล่นในทีมชาติอังกฤษชุด U21 ถึง 4 คน และยังมีอีก 3 คนที่สามารถเล่นให้กับทีมชุดนี้ได้อย่างไม่เคอะเขิน ซึ่งอนาคตของฟุตบอลอังกฤษดูสดใสเหลือเกิน หลังการคว้าแชมป์ยุโรปครั้งแรกในรอบ 39 ปีของชุด U21 ชัยชนะในเกมดังกล่าวนั้น สามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า เกิดจากการมีส่วนร่วมโดยตรงของดาวรุ่งของซิตี้อย่างไม่ต้องสงสัย ลูกฟรีคิกของโคพาเมอร์พุ่งไปแฉลบเคอร์ติสโจนกองกลางลิเวอร์พูลตุงตะข่าย ซึ่งเป็นประตูเดียวในชัยชนะเหนือสเปนในนัดชิง เจมส์ทรัฟฟอร์ดผู้รักษาประตูของเดอะบลูกลายเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ของสิงโตน้อย ด้วยการเซฟจุดโทษได้อย่างยอดเยี่ยม ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 98 ของเกม นั่นทำให้กองหลังซิตี้ซึ่งเป็นกัปตันทีมชุดนี้ของอังกฤษอย่างเทเลอร์ฮาวด์เบเรสก้าวขึ้นไปชูถ้วยแชมป์ แถมเจ้าตัวยังมีส่วนช่วยยังไรออน เก็บคลีนชีทได้ 6 นัดติดต่อกันในทัวร์นาเมนต์นี้ ขณะที่ทางทอมมี่ดอยมิดฟิลด์อีกคนของซิตี้แม้จะรับบทสำรองอยู่บ่อยครั้ง แต่ถือว่าเป็นส่วนสนับสนุนชั้นยอดที่ลุกมาจากม้านั่งสำรอง เพื่อช่วยงานทีมของลีคาลี อดีตกองหลังของซิตี้อย่างทางโจเดลเรดคอร์ดที่เป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของคารีได้ไปถึง4ดาวรุ่งส่งเข้าประกวดจากเรือใบสีฟ้า ซึ่งเป็นทีมที่มีตัวแทนมากที่สุดในรั้วสิงโตชุดเล็ก และมันยุติธรรมสำหรับเดอะบลูจะรู้สึกภาคภูมิใจกับผลงานของบรรดาดาวรุ่งของพวกเขา ที่มีอิมแพคต่อการช่วยให้อังกฤษคว้าแชมป์เยาวชนในยุโรปในครั้งนี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้มีผู้เล่นในชุดแชมป์ยุโรป U21 เป็น 2 เท่าของเหล่าทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซี ลิเวอร์พูล แอสตันวิลล่า และเอเวอร์ตัน ที่มีผู้เล่นทีมละ 2 คน ขณะที่ทางอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และอีก 10 ทีมอื่นๆ ส่งผู้เล่นเข้ามาทีมละ 1 คน ซึ่งสิ่งที่น่าแปลกใจเป็นอย่างยิ่ง คือการไม่มีดาวรุ่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในทีมชุดนี้แม้แต่คนเดียว และยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าประหลาดใจก็คือ มีผู้เล่นซิตี้ถูกเรียกมาแค่ 4 คนเท่านั้น ดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างทางริโก้ ลูอิสไม่ถูกเรียกใช้บริการ และได้พักร้อนหลังจบฤดูกาลแรกในชุดใหญ่ของซิตี้ โดยนักเตะวัย 18 ปีรายนี้ มีสิทธิ์เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์รุ่นถัดไปในปี 2025 ทางด้านเจมส์แม็กแอร์ที่สร้างความประทับใจกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดร่วมกับทางทอมมี่ดอยเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ได้ลงเล่นในรอบคัดเลือก แต่ไม่ได้ถูกเรียกให้กลับมาลงสนามสำหรับการแข่งขันในรอบสุดท้ายที่จอร์เจียและโรมาเนีย มันเป็นเรื่องง่ายเช่นกันที่จะลืมว่าฟิลโฟเดนยังมีสิทธิ์ลงเล่นรายการนี้ แม้อายุจะครบ 23 ปีในเดือนพฤษภาคม เนื่องจากการตัดอายุจะพิจารณาอายุของผู้เล่นในรอบคัดเลือก โฟเดนติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้ว 25 นัด และเคยเล่นในฟุตบอลโลกมาแล้ว แต่อาจยอมลงมาช่วยทีมอายุต่ำกว่า 21 ปี หากได้รับการร้องขอ เป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจมีความคิดเห็นที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ และเป็นเรื่องยากที่นักเตะต่างชาติที่มีอยู่ล้นทีมจะถูกถอดออก แต่ข้อเท็จจริงที่ว่าฟิลโฟเดนเป็นลูกหม้อที่ก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสโมสร ซึ่งกำลังมีบทบาทสำคัญทีมชุดใหญ่ของทีมชาติอังกฤษ และตอนนี้เรามีอีก 4 นักเตะจากชุดแชมป์ U21 ซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนที่ชัดเจนอย่างยิ่งสำหรับระบบการปลุกปั้นเยาวชนของเรือใบสีฟ้า บรรดาแข้งซิตี้ในศึกยูโร U21 ไม่เพียงแต่จะเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมเท่านั้น แต่พวกเขาทุกคนล้วนมีบทบาทสำคัญในทีม ฮาวเวิร์ดเบริสเป็นกัปตันทีมของสิงโตคำรามชุดนี้ เจมส์ทรัฟฟอร์ดเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่มีการตัดสินใจที่กล้าหาญ และโคพาเมอร์รับบทพลแม่นปืน มีประตูและแอสซิสต์ 3 จาก 4 ประตูในรอบตัดเชือกและรอบชิงชนะเลิศ ย้อนกลับมาที่เจ้าหนูวัย 11 ปีอย่างทางริโก้ รูอิสก้าวขึ้นมามีบทบาทในทีมชุดใหญ่ของซิตี้ และเมื่อพิจารณาถึงการขาดฟูลแบ็กที่เหมาะสมของอังกฤษทั้งสองฝั่ง มันง่ายมากที่จะดูว่าเขาจะเข้ากับทีมอายุต่ำกว่า 21 ปีได้อย่างไร หากเขาได้รับเลือกในอนาคต ทางด้านเจมส์แม็กอาร์ที่ก็เช่นกัน เป็นมิดฟิลด์ที่พัฒนาขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยส่วนใหญ่แล้วดาวรุ่งชุดนี้ของทีมชาติอังกฤษ อยู่ในระดับแนวหน้าของพรีเมียร์ลีก หรือไม่ก็เล่นในดิวิชั่น 2 เป็นประจำ แม้ว่าเขาอาจจะรู้สึกโชคไม่ดีที่ไม่ถูกเลือก แต่ความจริงแล้ว มันไม่ได้สะท้อนถึงความแข็งแกร่งในเชิงลึกของพรสวรรค์ที่เขามีกับทางซิตี้หรือทีมชาติอังกฤษ และมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายที่มีผู้เล่นที่ได้รับความไว้ใจจากทางลีคาลีที่มาจากลิเวอร์พูล เชลซี และอาร์เซนอล รวมถึงทางมอร์แกนกิฟไว้กองกลางค่าตัว 40 ล้านปอนด์ของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่จะได้รับเลือกก่อนเขา ปัจจุบันอังกฤษคว้าแชมป์ในระดับอายุต่ำกว่า 17 ปี 18 ปี 19 ปี 20 ปี และ 21 ปี ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทั้งหมดนี้ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้เล่นของซิตี้ แม้ว่าอะคาเดมี่ของเดอะบูลไม่ใช่อะคาเดมี่เพียงแห่งเดียวที่สร้างดาวรุ่งพรสวรรค์ขึ้นมาให้กับทางทีมชาติอังกฤษ แต่ความจริงที่ว่าชัยชนะครั้งล่าสุดนั้น มีผลงานของผู้เล่นที่มาจากซิตี้อย่างชัดเจน สามารถบ่งบอกถึงคุณภาพของนักเตะเยาวชนอังกฤษที่ก้าวขึ้นมาจากซิตี้ฟุตบอลอะคาเดมี่